สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดูลูก
พี่ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวไม่มีงานทำ ออกแล้วครับ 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 ออกแล้ว ออก โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว เอา บันไดมีหล่นนะ สามชา สามซ่าสามซ่า ไอ้สามซ่าแน่ อ่าง โอ้โหอื้อเลยครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียว อือ ทำไมมันไม่ขยับเลย
ขอไอ้นั่นหน่อย ขอไอ้นี่ไม่นี่
เข้ามาคืน อ๋อ เฮ้ย
ติด เจ็บแต่หรอ
เป่าไฟ ต้องเผาอุ้ยร้อน โอ้ย
เจอวินมัน เหลือเตาวิน
รถเราจะสตาร์ทติดหรือเปล่า จอดอย่างเดียวเลย เอาไปขับล่าสุดก็ประมาณ3 วัน 2-3 วันที่แล้ว มันก็จอดอย่างเดียว สตาร์ทกันนี่จะติดไหม รู้สึกว่าจะติดนะ แต่ว่าน่าจะฝืดอะ โอ้โห ติดเฉย แต่ว่าฝืดเลยครับ สตาร์ทมันไม่ได้ขับอะ ถ้าได้ขับแบตมันจะแรง อันนี้แบตมันไม่แรงนะครับ เนี่ยมันดังอะไร ตีนผีหรือเปล่า เนี่ย ยิ่งเร่งยิ่งดังนะ แต่ว่าปกติเลยคลัตช์อะไร ไม่ลื่นไม่อะไร แต่ว่าดังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะครับ มันดังอะไร ผมว่าน่าจะเป็นพวกตีนผีหรือไม่ก็สปริงคลัตช์ เดี๋ยวยกดัมดู มันดังมาจากตัวนี้แหละเนี่ย ตรงช่วงตีนผีอ่ะ แต่มันดังมันไม่ได้ดังแบบเหมือนมีอะไรสั่นๆอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ ผมว่าอย่าไปตั้งตีนผีใหม่นะ ตั้งให้มันดังดูว่ามันจะหายดังหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกตั้งมามันก็ยังไม่ดังเท่าไหร่ แต่พอมา มันมาดังช่วงบ่อละหองนี่แหละ ปั๊มไฮดรอลิกก็รั่วครับ เดี๋ยวต้องเก็บต้องเอาไปเปลี่ยนซีลใหม่ ต้องสตาร์ทบ่อยๆนะ ทำไมสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ แบตหมด เนี่ยมันดังชัดเลยดิ นั่งแบบ เหมือนอะไรสั่น รถใครเคยเป็นบ้าง จอดนานเป็นเหตุ จอดประมาณ2 อาทิตย์แล้ว หรือว่าต้องอัดจระบีวะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะ ลูกปืนคลัตช์ก็ไม่น่าใช่ มันไม่มีอาการอะไรเลย มันแค่ดัง น่าจะเป็นตีนผี เบิ้ลหน่อย ดูว่ามันจะสตาร์ทฝืดหรือเปล่า ดูนะครับ เออ อันเนี้ยแบตมันเริ่มชาร์จแล้ว มันก็สตาร์ทง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเอาไปขับอ่ะ มันจะดีกว่านี้เยอะ แต่ว่าไม่รู้จะไปขับตรงไหน มันไม่มีงานเนาะ ต้องสตาร์ทไว้ ให้มันชาร์จแบตครับ กระบอกผมเป็นรอยเยอะมากเลยเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นรอยได้ ทำไมเขาไม่ทำน็อตหกเหลี่ยมเหมือนแมคโครเนาะ ผมว่าน็อตนี้มันชอบขาดนะ ถ้าเป็นน็อตหกเหลี่ยมแบบแมคโครไม่ขาดหรอก ก็โอเค สตาร์ทไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวค่อยสตาร์ทตอนเย็น ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ครับ กระบะก็สนิมกินหมดแล้วครับ สนิมกินหมดเลย จอดไว้สักเดือนหนึ่งนี่ต้องเอาสีไปทาเลยนะเนี่ย โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ